สวัสดีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของ การทำบุญ ที่ไม่ต้องไปวัดก็ได้ครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะในสำหรับช่วงนี้ที่มีเรื่องของ social distancing หรือเรื่องของโรคภัยต่างๆที่มันเข้ามาเนาะแล้วก็เลยมีการ หยุดกิจต่างๆพอสมควร ดังนั้นผมจะมาแนะนำวิธีที่แบบไม่ต้องไปวัดก็ได้บุญทำบุญก็ได้ได้ดูตัวเองนะครับ หนึ่งครับ ดูแลครอบครัวครับผม แค่บอกข้อความนี้ก็รู้แล้วนะว่าก็เพียงแค่คุณดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง ที่ ดูแลท่านมาแต่ก่อนเนี่ยดูแลให้มีความสุขแม่ท่านทุกข์ใจแค่นี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่งแล้วนะ ต่อมานะครับคือสองการตักบาตรในตอนเช้านะครับเนื่องด้วยอาจจะมีปัญหาเรื่องต่างๆนานาถ้าเกิดเห็นพระท่านบิณฑบาตก็อาจจะแวะตักบาตรสักนิดสักหน่อยก็ได้นะก็คือถือว่าเป็นการให้มากกว่าการรับนะครับสามคือสวดมนต์ วันละบทนะครับ ก่อนนอน หรือก่อนไปทำงานก็ได้ครับก็คือเพียงแค่บทบทสวดง่ายๆเช่นอย่างการแผ่เมตตาหรืออิติปิโสแต่ถ้าเกิดท่านมีเวลาสักหน่อยนึงโอ้โหอาจจะแบบอ่ะสวดพระคาถาชินบัญชรหนึ่งจบก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการได้บุญอย่างหนึ่งด้วย ต่อมาข้อที่สี่ก็คือการ ถวายให้กับพระพุทธรูปที่บ้านนะครับก็จะเป็นการถวายแบบน้ำเปล่าหนึ่งแก้วอาหารคาวหวานหรือจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยให้กับพระพุทธรูปประจำบ้านเราที่อยู่ในบ้านเรานะครับซึ่งจะเป็นการดูแลท่านอย่างหนึ่งด้วยนะครับ ต่อมาก็ข้อห้านะครับก็คือการแบบงดจากเนื้อสัตว์ครับผมหมายถึงยังไงบ้างก็คือเพียงแค่ท่านเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์เนี่ยสัก หนึ่งวันในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าถ้าเกิดสะดวกทั้งสัปดาห์ก็ได้ สองสาม วันก็ได้เพียงแค่ขอให้ท่านงดสัตว์สักวันสองวันสามวันแล้วแต่ท่านเลยเนี่ยก็จะได้ทั้งบุญและสุขภาพที่ดีในเวลาเดียวกันนะครับต่อมาข้อที่หกนะครับก็คือการพูดคุยหรือสอนเรื่องธรรมะให้แก่คนในครอบครัวหรือพี่น้องหรือสอนให้แบบทำสิ่งที่ดีๆนะครับแค่นี้ก็ได้เหมือนกันเนาะต่อมานะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับ ข้อที่เจ็ดก็เป็นเรื่องของการเหมือนแบบเอ่อการให้ทานหรือการเหมือนแบบอ่าเขาเรียกเสียสละเช่นว่าถ้าเกิดเจอพระสงฆ์ยืนรอรถเมล์ก็อาจจะเหมือนแบบอ่า เชิญให้ท่านนั่งหรือถ้าเกิดว่าขับรถผ่านเจออาจจะพาท่านไป เอ่อเขาเรียกอะไรไปส่งที่วัดก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวกนะครับ ต่อมานะครับข้อที่แปดนะครับ ก็คือการแบบทำบุญทำทานก็เหมือนแบบระหว่างเดินทางไปแล้วเจอแบบเอ่อคนเขาเรียกว่าอาจจะแบบเอ่อให้ทานอะไรอย่างเนี้ยก็ได้นะครับ ต่อมานะครับข้อที่เก้าก็คือ การให้คำแนะนำดีๆกับเพื่อนร่วมงาน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันนะคือต่อให้ท่านไม่ทำบุญแต่ท่านมีเจตนาดีๆให้แต่สิ่งดีๆให้คำแนะนำดีๆ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็คือการถือศีลห้า ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันจะมีบางข้อที่เหมือนแบบอ่าผมเคยบอกว่าอ่างดจากเนื้อสัตว์นะแต่จริงๆถ้าเกิดว่ามีเวลาสักวันหนึ่งวันสองวันเนี่ย ถือศีลห้าถือศีลแปดก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับก็ขอแค่ถือสักประมาณ สองสาม วันเนี่ยก็คือเอ่ออ่ะอย่างยกตัวอย่างศีลห้านะเอ่อห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่นห้ามพูดปดห้ามเสพสิ่งของมึนเมา ผมคิดว่าน่าจะไม่ยากเกินไปสำหรับใครหลายๆคนหรืออาจจะไม่ยากเกินไปสำหรับทุกๆคนด้วยขอแค่งดสักวันก็จะได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือการบริจาคครับสมมติว่าถ้าเกิดท่านเหมือนแบบมีเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วมีสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วก็นำไปบริจาคก็จะแบบเขาเรียกว่าเป็นบุญอย่างหนึ่งเป็นกุศลเป็นทานอย่างหนึ่งที่ทำให้บุญได้บุญที่ยิ่งใหญ่ด้วยนะครับ เป็นไงบ้างครับอันนี้คือการ ทำบุญให้ตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปวัดนะสำหรับใครที่ไม่สะดวกหรือว่ามีเรื่องของสถานการณ์โรคภัยที่แบบ อาจจะไม่สะดวกไปจริงๆแหละก็ลองดูนะครับว่าในข้อนี้ทำอันไหนอันไหนได้บ้าง ไม่จำเป็นต้องทำทุกหัวข้อนะเอาที่สะดวกได้เลยครับผมอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ